สวัสดีค่ะ วันนี้raviworld นะคะ พาทุกคนมาดูนี่กันดั้มคงโอ้โห ที่ไดเวอร์ซิตี้ตอนนี้วันนี้มีงานพิเศษนี่ค่ะ เดี๋ยวจะมีการแข่งขันเกิดขึ้นนี่ ดูสิคะ โอ้โห เป็นการแข่งขันที่มหัศจรรย์มากนะคะ เป็นแบบว่าความอันนี้ค่ะ การนักผู้แข่งขันกันนี้เป็นทีมชาติเลยนี่ <laughs> โอ้ยตายแล้วเร็วมากๆเลยอ่ะตายแล้วตายแล้วว้าวโอ้โห speed เร็วกว่านรกอะไรนะคะ <laughs> นี่แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะ พวกคนที่เขามากันนะ นี่ดูดิดูดิโอ้โห นี่ คน ดูดูคนเยอะนะจ๊ะเขาบอก เอ้ย คือเราอะนะชอบญี่ปุ่นตรงนี้คือ เขาให้ความสำคัญนะ ตอนนี้เขาให้ความสำคัญกับพวกครอบครัวพวกเด็กนี่เห็นไหมให้เขาแบบได้มีกิจกรรมทำกันนะ น่าสนใจเนอะน่ารัก <laughs> แบบรู้สึกเป็นคนรักเด็กขึ้นมาไงไม่รู้ <laughs>